ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับลุยตรวจด่านควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลังสคบประกาศพื้นที่เสี่ยงนะครับสูงสุด ห้า จังหวัด ได้แก่สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับเพื่อเข้มงวดกวดขัน พบว่านะครับประชาชนได้เตรียมเอกสารสำคัญต่างๆเพื่อยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่นะครับไปดูรายละเอียดในช่วงตอนครับ โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะครับของวันที่ แปด มกราคม หกสี่ ที่บริเวณด่านสกัดคัดกรองโรคริมถนนสุขุมวิทฝั่งขาออกจังหวัดระยองหน้าศูนย์ราชการอำเภอบ้านฉาง นายชนะเอี่ยมแสงนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางตรวจเยี่ยมโดยมีนายอำนวยเกษตรศิลนุกูลปลัดอำเภอนะครับรักษาราชการแทนนายอำเภอบ้านฉางพร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำการเรียกตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายและเรียกตรวจรถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดพบว่าประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีได้ติดหนังสือเดินทางข้ามจังหวัดไว้หลังจากที่ประกาศของสบคเข้มงวดการเดินทางออกนอกพื้นที่เสี่ยงห้าจังหวัดสูงสุดนะครับ ส่วนนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่า
วันนี้ก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจของเรานะครับ ซึ่ง ก็ได้ตั้งไว้ทั้งหมด หกจุดนะครับ แต่วันนี้ก็คงจะหยุดไปหนึ่งจุด เพราะว่าจุดที่สนามบินอุตภเปา วันนี้ไม่มีการ เที่ยวบินยกเลิกหมดแล้วนะครับ ถึงสิ้นเดือนเราก็มีแต่ทางถนนห้าจุดนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ของอำเภอบ้านฉางนะครับ ซึ่งเราจะดูว่าคนที่จะออกนอกเขตจังหวัดระยองเรานั้นก็ต้องมีเอกสาร รับรองนะครับว่า ท่านมีความจำเป็นอะไรที่จะถึงจะต้องออกนอกเขตจังหวัดเรานะครับ ซึ่งพี่น้อง ชาวระยองก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ครับ ทุกคนก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราเป็นเขตควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เพราะฉะนั้นการเอาเดินทางออกนอกเขตจังหวัดท่านจะไม่ได้รับความสะดวกแน่นอน เพราะเราไม่อยากจะให้การแพร่กระจายมีการเคลื่อนย้ายกันมาก ถ้ามีการเคลื่อนย้ายกันมากก็แพร่กระจายเชื้อมากขึ้น ระยองเรากำลังเริ่มดีแล้วนะครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ เรายังไม่หมดทีเดียว นะครับ ถ้าเอาออกไปแล้วก็ติดเดี๋ยวเขาก็จะต่อว่าคนระยองเราครับ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นนะครับ ก็ไปขอหนังสือรับรองแล้วก็รีบไปรีบกลับครับ
ซึ่งวันนี้จังหวัดระยองกำลังจะดีขึ้นจากจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงจากหลักสิบมาวันนี้พบว่าติดเชื้อเพียงเจ็ดราย จึงขอฝากประชาชนนะครับช่วงนี้ให้ความร่วมมืออดทนอย่าเพิ่งรีบออกเดินทางนอกพื้นที่นะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทีมข่าวชุมชนบ้านฉางนะครับท่านจะไม่พลาดประเด็นไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับท้องที่จังหวัดระยองของเราซึ่งเราได้ติดตามให้พี่น้องชาวบ้านฉางได้รับทราบนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอย่างแท้จริงและเชื่อถือได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและพบกันใหม่ในนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นครั้งต่อไปครับ